ท่ามกลางโลกที่เปลี่ยนแปลง ความรู้เพียง ศูนย์จุดหนึ่ง ก็เปลี่ยนอนาคตได้ ขอต้อนรับสู่รายการที่ไม่ใช่แค่ให้คำตอบ แต่จะชวนคุณตั้งคำถามกับสิ่งที่อยู่ในตัวเราทุกคน อย่างที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกคน คุณเคยรู้สึกไหมคะว่าในแต่ละวันเราพยายามเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง เลือกกินอาหารคลีน ดื่มน้ำเยอะๆ ออกกำลังกาย แต่เคยสงสัยไหมว่าต่อให้เราพยายามมากแค่ไหน มันอาจจะมีบางอย่างที่เราควบคุมไม่ได้เลยเล็ดลอดเข้ามาในร่างกายเรา
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ โดยเฉพาะเมื่อเช้านี้ ผมนั่งดื่มกาแฟจากแก้วโปรด แล้วก็อ่านข่าวชิ้นหนึ่ง ที่ทำให้กาแฟแก้วนั้น รสชาติเปลี่ยนไปเลย ข่าวที่ว่านั้นยืนยันสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์สงสัยกันมานานแล้วครับว่า ตอนนี้ในกระแสเลือดของมนุษย์เรา มีแขกที่ไม่ได้รับเชิญปะปนอยู่ด้วย
แขกไม่ได้รับเชิญ หมายถึงพวกไวรัสหรือแบคทีเรียสายพันธุ์ใหม่เหรอคะ
น่ากลัวน้อยกว่านั้นในแง่ของการเป็นสิ่งมีชีวิต แต่น่ากลัวกว่านั้นมากในแง่ของความหมายครับ สิ่งที่เขาพบคือไมโครพลาสติกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ ไมโครพลาสติก เนี่ยนะ ไอเศษพลาสติกเล็ก ๆ ที่เราเคยได้ยินว่ามันอยู่ในทะเลอยู่ในท้องปลาวาฬน่ะเหรอคะ ตอนนี้มันเข้ามาอยู่ในเลือดของคนเราแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่ในทะเลอีกต่อไป แต่ไหลเวียนอยู่ในเส้นเลือดของเราทุกคนที่กำลังนั่งฟังกันอยู่เนี่ยแหละครับ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของคำถามที่ใหญ่กว่านั้นมาก ใหญ่จนอาจจะเกี่ยวข้องกับวิวัฒนาการของเผ่าพันธุ์เราเลยก็ได้ คำถามที่ว่าก็คือ แล้วมันกำลังจะเปลี่ยนความเป็นมนุษย์ของเราไปในทิศทางไหน
โห แค่ฟังประโยคนี้ก็ขนลุกแล้วค่ะ นี่มันเรื่องจริงใช่ไหมคะ ไม่ใช่พล็อตหนังไซไฟ
เป็นเรื่องจริงที่ได้รับการยืนยันจากงานวิจัยหลายชิ้นในช่วงกี่ปีมานี้ครับ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจคำว่าไมโครพลาสติกกันแบบง่ายๆก่อนดีกว่า มันคือเศษพลาสติกที่มีขนาดเล็กกว่า ห้า มิลลิเมตร ลองนึกภาพตามนะครับ เล็กกว่าเม็ดข้าวสารซะอีก แต่ที่น่ากังวลกว่านั้นคือ นักวิทยาศาสตร์ยังเจอสิ่งที่เล็กกว่านั้นอีก เรียกว่านาโนพลาสติก ซึ่งมีขนาดเล็กระดับนาโนเมตร คือเล็กจนมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นแน่นอน เล็กพอที่จะเดินทางไปได้ทุกที่ในร่างกายเรา
เล็กขนาดนั้นเลย ฟังแล้วนึกภาพไม่ออกเลยค่ะว่ามันมาจากไหนได้บ้าง เราไม่ได้กินขวดพลาสติกเข้าไปโดยตรงสักหน่อย
นั่นคือส่วนที่น่าประหลาดใจครับ มันมาจากทุกที่จริง ๆ รอบตัวเราเลย คุณใส่เสื้อผ้าที่ทำจากใยสังเคราะห์ไหมครับ เสื้อฟลิสอุ่นๆ หรือเสื้อกีฬาที่ระบายเหงื่อได้ดี พวกนั้นคือพลาสติก ทุกครั้งที่เราซักเสื้อผ้าพวกนี้ ใยพลาสติกเล็กๆ นับล้านชิ้น จะหลุดออกมากับน้ำ
เสื้อฟลิสของฉันเนี่ยนะ ตายแล้ว
ยังมีอีกครับ คุณเคยใช้ถุงชาแบบซองไหมครับ งานวิจัยชิ้นหนึ่งพบว่า การแช่ถุงชาพลาสติกหนึ่งซองในน้ำร้อน จะปล่อยไมโครพลาสติกออกมาหลายพันล้านชิ้น หรือแม้แต่ยางรถยนต์ เวลาที่เราขับรถไปบนถนน การเสียดสีของยางกับพื้นถนน ก็สร้างฝุ่นยาง ซึ่งเป็นไมโครพลาสติกฟุ้งกระจายในอากาศ ที่เราหายใจเข้าไป
เดี๋ยวค่ะ นี่มันเกินกว่าที่คิดไปมากเลยนะ จากเสื้อผ้า ถุงชามมาถึงยางรถยนต์ คือเราแทบจะหนีมันไม่พ้นเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มันอยู่ในอากาศที่เราหายใจ ในน้ำที่เราดื่ม ในอาหารที่เรากิน โดยเฉพาะอาหารทะเลที่อาจจะกินพลาสติกเข้าไป ก่อนทอดตัวมาอยู่บนจานของเรา มันอยู่ในเกลือ ในน้ำผึ้ง หรือแม้แต่ในขวดน้ำพลาสติกที่เราดื่มกันเนี่ยแหละครับ ตัวขวดเองก็ปล่อยเศษพลาสติกเล็กๆ ออกมาปนกับน้ำอยู่ตลอดเวลา มันคือการปนเปื้อนแบบที่เรามองไม่เห็นและหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ
โอเค ตอนนี้เข้าใจแล้วว่ามันมาจากไหน แต่คำถามที่ค้างใจมากกว่านี้คือ แล้วมันเข้าไปในเลือดของฉันได้ยังไงคะ ร่างกายเราน่าจะมีระบบป้องกันไม่ใช่เหรอคะ
มีครับ แต่เจ้าพลาสติกจิ๋วพวกนี้มันฉลาดแกมโกง ทางเข้าหลักๆมีสองทาง คือการกินกับการหายใจ เวลาเรากินอาหารหรือดื่มน้ำที่ปนเปื้อนเข้าไป มันก็จะผ่านเข้าสู่ระบบย่อยอาหารของเรา ซึ่งอนุภาคที่เล็กมากๆ โดยเฉพาะระดับนาโนพลาสติกเนี่ย มันสามารถซึมผ่านผนังลำไส้ แล้วเข้าสู่กระแสเลือดได้ตรงเลยครับ
เหมือนสายลับตัวจิ๋วที่แอบแฝงตัวผ่านด่านตรวจเข้าไปได้
ใช่เลยครับ ส่วนอีกทางคือการหายใจ เราหายใจเอาฝุ่นพลาสติกที่ลอยในอากาศเข้าไป มันก็จะไปที่ปอด และอนุภาคที่เล็กพอ ก็สามารถเดินทางผ่านถุงลมปอดเข้าสู่เส้นเลือดฝอยที่อยู่รายล้อมได้เช่นกัน พอเข้าไปในเลือดได้แล้ว ทีนี้ก็เหมือนการซื้อตั๋วรถไฟด่วนประเสริฐเลยครับ มันสามารถเดินทางไปได้ทั่วร่างกาย ไปที่ตับ ไต ม้าม หรือแม้กระทั่งอวัยวะที่ร่างกายพยายามปกป้องอย่างดีที่สุด
พอคุณพูดแบบนี้ ฉันเริ่มใจไม่ดีแล้วค่ะ โอเค มันอยู่ในฉันและ อยู่ในเลือดของฉันแหละ แล้วไงต่อ มันทำอะไรกับร่างกายฉันบ้างคะ มันแค่นอนนิ่ง ๆ เป็นขยะชิ้นหนึ่ง หรือว่ามันสร้างปัญหาอะไรขึ้นมา
นั่นคือคำถามที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกกำลังเร่งหาคำตอบกันอยู่เลยครับ ตอนนี้เรายังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการทำความเข้าใจผลกระทบทั้งหมด แต่จากสิ่งที่เรารู้เบื้องต้น มันไม่ได้นอนนิ่ง ๆ แน่นอนครับ ปัญหาแรกที่ชัดเจนที่สุดคือ มันทำให้เกิดการอักเสบครับ
การอักเสบ หมายถึงเหมือนเวลาเราเป็นแผลแล้วมันบวมแดงเหรอคะ
หลักการเดียวกันเลยครับ ลองนึกภาพว่าร่างกายเรามีตำรวจคอยตรวจตราอยู่ตลอดเวลา ซึ่งก็คือระบบภูมิคุ้มกันของเรานั่นเอง พอตำรวจเจอสิ่งแปลกปลอมที่ไม่ควรจะอยู่ในร่างกาย เช่น เชื้อแบคทีเรียหรือเศษไม้ที่ตำเรา ตำรวจก็จะกรูกันเข้าไปที่จุดเกิดเหตุ ทำให้บริเวณนั้นบวม แดง ร้อน ซึ่งเป็นกระบวนการปกติในการกำจัดผู้รุกราน แต่ปัญหาของไมโครพลาสติกคือ มันเป็นผู้รุกรานที่ตำรวจกำจัดไม่ได้ครับ ร่างกายย่อยสลายมันไม่ได้
แปลว่า ตำรวจก็เลยต้องยืนคุมเชิงอยู่ตรงนั้นตลอดเวลาเหรอคะ
ถูกต้องครับ ตำรวจภูมิคุ้มกันจะมองว่าเจ้าพลาสติกจิ๋วพวกนี้ คือภัยคุกคามที่ไม่เคยหายไปไหนเลยทำให้ร่างกายอยู่ในสภาวะอักเสบเรื้อรังระดับต่ำตลอดเวลา มันอาจจะไม่ได้แสดงอาการเจ็บปวดชัดเจนเหมือนแผล แต่การอักเสบเรื้อรังแบบนี้ เหมือนเป็นการเปิดประตูต้อนรับโรคอื่น ๆ มากมายเลยครับ ทั้งโรคหัวใจและหลอดเลือด เบาหวาน หรือแม้แต่มะเร็งบางชนิด
พระเจ้า นี่เหมือนร่างกายฉันกำลังทำสงครามกลางเมืองย่อยๆ อยู่ข้างในตลอดเวลา โดยที่ฉันไม่รู้ตัวเลยเหรอเนี่ย
นอกจากเรื่องของการอักเสบแล้ว ยังมีอีกกลไกหนึ่งที่น่ากังวลไม่แพ้กันครับ คือสิ่งที่เรียกว่า ภาวะเครียดออกซิเดชันครับ
ชื่อฟังดูเครียดสมชื่อเลยค่ะ มันคืออะไรคะ
ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ ที่สุด ลองนึกภาพโลหะที่ขึ้นสนิมครับ ภาวะนั้นเกิดจากปฏิกิริยาออกซิเดชัน ในร่างกายเราก็มีกระบวนการคล้ายๆ กันนี้เกิดขึ้นตลอดเวลา แต่ร่างกายก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระ คอยจัดการ เหมือนเป็นน้ำยาขัดสนิม แต่พอมีเจ้าไมโครพลาสติกเข้าไป เซลล์ในร่างกายเราจะเครียด แล้วผลิตสารอนุมูลอิสระออกมาเยอะเกินไป เหมือนสนิมที่ก่อตัวเร็วจนขัดไม่ทัน ผลก็คือ เซลล์จะถูกทำลาย เสื่อมสภาพเร็วขึ้น และแก่ก่อนวัยครับ
ฟังดูเหมือนเรากำลังเร่งเวลาให้ร่างกายเสื่อมเร็วขึ้นโดยไม่รู้ตัวเลยนะคะ ทั้งการอักเสบ ทั้งภาวะเครียดออกซิเดชัน แต่นี่คือผลกระทบที่เกิดขึ้นกับเซลล์ทั่วไปใช่ไหมคะ แล้วอวัยวะที่สำคัญมากๆล่ะคะ อย่างเช่น อย่างเช่นสมอง มันไปถึงที่นั่นได้ไหม
นั่นคือหนึ่งในคำถามที่น่ากลัวที่สุด และคำตอบเบื้องต้นจากงานวิจัยในสัตว์ทดลองก็คือ เป็นไปได้ครับ โดยเฉพาะนาโนพลาสติกที่เล็กมากๆ ร่างกายเรามีปราการด้านสุดท้ายที่แข็งแรงมากในการปกป้องสมอง เรียกว่าแนวกั้นเลือดและสมอง คุณลองนึกภาพมันเหมือนหน่วยซิลที่คุ้มกันทำเนียบขาวเลยครับ ไม่ใช่ใครก็จะผ่านเข้าไปได้ง่าย
เป็นระบบรักษาความปลอดภัยที่แข็งแรงที่สุดในร่างกายเรา
ๆ ใช่ครับ แต่มีงานวิจัยที่พบว่าอนุภาคนาโนพลาสติกบางชนิด สามารถแอบลักลอบผ่านแนวกั้นนี้เข้าไปได้ หรืออาจจะไปทำลายความแข็งแรงของแนวกั้นนี้เสียเอง ซึ่งถ้ามันเข้าไปในสมองได้ ผลกระทบที่ตามมายังเป็นสิ่งที่เราคาดเดาได้ยากมากครับ อาจจะเกี่ยวข้องกับโรคทางระบบประสาทอย่างอัลไซเมอร์ หรือพาร์กินสันในระยะยาวได้ แต่นี่ยังเป็นเพียงสมมุติฐานที่ต้องวิจัยกันต่อไปนะครับ
แค่ฟังว่าเป็นสมมุติฐานก็น่ากลัวแล้วค่ะ นี่มันเหมือนเรากำลังอยู่ในฉากแรกของหนังสยองขวัญเลย ที่ตัวละครเพิ่งจะรู้ว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติ แต่ยังไม่รู้ว่าตอนจบจะเป็นยังไง มันเหมือนการรุกรานจากภายในจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ มันคือการรุกราน แต่พอผมนั่งคิดเรื่องนี้ไปเรื่อยๆ ผมก็เกิดคำถามอีกมุมหนึ่งขึ้นมา หรือว่ามันจะไม่ใช่การรุกราน หรือว่ามันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลง
การเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงอะไรคะ คุณหมายถึงยังไง
นี่คือจุดที่วิทยาศาสตร์ในปัจจุบันยังให้คำตอบที่ชัดเจนไม่ได้ครับ และเป็นจุดที่จินตนาการบนฐานของความรู้ต้องเริ่มทำงานแทน เราเห็นแล้วว่าพลาสติกมันอยู่รอบตัวเรา อยู่ในตัวเรา และดูเหมือนว่าเราจะกำจัดมันให้หมดไปจากโลกนี้ไม่ได้ง่าย ๆ ในเร็ววันนี้แน่นอนครับ คำถามคือ ร่างกายของมนุษย์เราจะตอบสนองต่อสภาวะใหม่นี้อย่างไรในระยะยาวมากๆ ระดับหลายชั่วอายุคน เรากำลังต่อสู้กับมัน หรือว่าเรากำลังปรับตัวเข้ากับมัน
ปรับตัวเหมือนที่สัตว์ปรับตัวกับสภาพแวดล้อมเหรอคะ นี่คุณกำลังจะบอกว่า มนุษย์เราอาจจะกำลังวิวัฒนาการเพื่ออยู่ร่วมกับพลาสติก
มันคือหนึ่งในความเป็นไปได้ที่น่าทึ่งและน่าขนลุกในเวลาเดียวกันครับ ลองคิดดูสิครับ ตลอดประวัติศาสตร์ของสิ่งมีชีวิต การเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมครั้งใหญ่คือตัวขับเคลื่อนวิวัฒนาการที่สำคัญที่สุดเสมอ เมื่ออากาศเปลี่ยน สัตว์ก็ต้องปรับตัว เมื่ออาหารเปลี่ยน สัตว์ก็ต้องปรับตัว และตอนนี้สภาพแวดล้อมภายในร่างกายของเราเองกำลังเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงด้วยการมาถึงของพลาสติก นี่อาจจะเป็นแรงกดดันทางวิวัฒนาการครั้งใหม่ที่เราไม่เคยเจอมาก่อน บางทีเราอาจจะกำลังอยู่ในรุ่งอรุณของมนุษย์สายพันธุ์ใหม่ มนุษย์ที่นักวิทยาศาสตร์บางคนเริ่มเรียกว่า Homo Plasticus หรือมนุษย์พลาสติก
Homo Plasticus ฟังดูเหมือนชื่อตัวละครในหนังของ Marvel เลยค่ะ แต่พอคิดเป็นเรื่องจริงแล้วมัน ว้าว บอกไม่ถูกเลยค่ะว่ารู้สึกทึ่งหรือสยองมากกว่ากัน แล้วถ้ามันเป็นแบบนั้นจริง ๆ วิวัฒนาการที่ว่านี้มันจะพาเราไปในทิศทางไหนได้บ้างล่ะคะ
นั่นแหละครับคือคำถามใหญ่ที่น่าจะแตกออกเป็น สอง เส้นทางหลักๆ ที่ตรงกันข้ามกันอย่างสิ้นเชิง เส้นทางแรกคือเส้นทางที่เราทุกคนกลัวกันครับ
เส้นทางด้านมืด
ใช่ครับ คือเส้นทางที่ร่างกายเราปรับตัวไม่ได้ หรือปรับตัวไปในทางที่แย่ลง การที่พลาสติกและสารเคมีที่มากับมันเข้าไปรบกวนระบบต่างๆ ในร่างกาย โดยเฉพาะระบบที่ละเอียดอ่อนอย่างระบบต่อมไร้ท่อ ซึ่งทำหน้าที่ผลิตฮอร์โมนควบคุมทุกอย่างตั้งแต่การเติบโตไปจนถึงการสืบพันธุ์ สารเคมีจากพลาสติกบางชนิดที่เรียกว่าสารรบกวนการทำงานของต่อมไร้ท่อ หรือว่า endocrine disruptors เนี่ยมันมีโครงสร้างคล้ายกับฮอร์โมนของเราทำให้ร่างกายสับสน
เหมือนมีคนปลอมตัวเป็นผู้จัดการแล้วเข้าไปสั่งงานมั่วๆในโรงงานของเราค่ะ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากครับ ผลก็คืออาจจะทำให้ฮอร์โมนเพศผิดปกติ ส่งผลต่อคุณภาพของสเปิร์มในผู้ชาย หรือรบกวนรอบเดือนในผู้หญิง ซึ่งในระยะยาวหลายชั่วอายุคน มันอาจจะนำไปสู่ภาวะการเจริญพันธุ์ที่ลดลงของเผ่าพันธุ์มนุษย์โดยรวม เราอาจจะกลายเป็นสปีชีส์ที่อ่อนแอลง มีโรคแปลก ๆ ที่ไม่เคยพบเจอมากขึ้น เป็นวิวัฒนาการที่นำไปสู่ทางตัน
ฟังดูเป็นอนาคตที่สิ้นหวังมากเลยค่ะ เหมือนเราค่อยๆทำให้ตัวเองสูญพันธุ์ไปอย่างช้าๆด้วยสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเอง
นั่นคือเส้นทางที่หนึ่งครับ แต่มันก็ยังมีอีกเส้นทางหนึ่ง เส้นทางที่ สอง ที่ต้องใช้จินตนาการแบบไซไฟเข้ามาช่วยคิดหน่อย
เส้นทางแห่งความหวังหรือแค่บ้าไปเลยคะ
อาจจะทั้งสองอย่างครับยิ้ม คือเส้นทางที่ธรรมชาติหาทางออกจนเจอ ร่างกายมนุษย์อาจจะฉลาดกว่าที่เราคิด ลองมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ เราเคยกินพืชที่มีพิษอ่อนๆ แล้วร่างกายก็ค่อยๆ พัฒนาเอนไซม์ในตับเพื่อทำลายพิษเหล่านั้น แล้วถ้าถ้าในอีกหลายร้อยหรือหลายพันปีข้างหน้า ร่างกายมนุษย์เราอาจจะสามารถพัฒนาความสามารถใหม่ๆ ขึ้นมาเพื่อรับมือกับพลาสติกล่ะ
ความสามารถใหม่อย่างเช่นอะไรคะ เราจะมีกระเพาะที่สองสำหรับย่อยพลาสติกเหมือนวัวมีสี่กระเพาะไว้เคี้ยวเอื้องเหรอคะ
อาจจะไม่ใช่ภาพนั้นซะทีเดียวครับ แต่มันอาจจะเกิดขึ้นในระดับที่เล็กกว่านั้นมาก ระดับจุลินทรีย์ ในลำไส้ของเรามีแบคทีเรียนับล้านล้านตัวที่ช่วยเราย่อยอาหารและทำหน้าที่ต่างๆ มากมาย เราเรียกมันว่าไมโครไบโอม ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ก็ค้นพบแบคทีเรียบางชนิดในธรรมชาติแล้วนะครับ ที่สามารถกินหรือย่อยสลายพลาสติกบางชนิดได้จริง
มีจริงๆเหรอคะ แบคทีเรียกินพลาสติก
ๆ มีจริง ๆ ครับ ถูกค้นพบครั้งแรกที่โรงงานรีไซเคิลในญี่ปุ่น แล้วถ้าถ้าแบคทีเรียสายพันธุ์นั้น หรือสายพันธุ์ที่คล้ายกัน สามารถปรับตัวเข้ามาอาศัยอยู่ในลำไส้ของเราได้ล่ะ มันอาจจะกลายเป็นการพึ่งพาอาศัยใหม่ มนุษย์ให้ที่อยู่ให้แบคทีเรีย แล้วแบคทีเรียก็ช่วยย่อยสลายพลาสติกที่เรากินเข้าไปให้กลายเป็นสารที่ไม่มีพิษภัย นี่คือหนึ่งในหนทางของ Homo Plasticus ครับ
ว้าว กลายเป็นว่าเรามีเพื่อนร่วมห้องตัวจิ๋วที่ช่วยจัดการขยะให้เราโดยอัตโนมัติงั้นเหรอคะ เป็นภาพที่แปลกแต่ก็น่าทึ่งมากๆเลยค่ะ แล้วนอกจากให้แบคทีเรียช่วย มีทางอื่นอีกไหมคะที่ร่างกายเราจะปรับตัวได้
มีอีกทฤษฎีหนึ่งครับคือเซลล์ของเราอาจจะเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับมัน คือแทนที่จะมองว่าเป็นศัตรู และเข้าไปโจมตีจนเกิดอาการอักเสบไม่สิ้นสุด เซลล์อาจจะพัฒนากลไกในการสร้างเยื่อหุ้มบางอย่าง ขึ้นมาล้อมรอบอนุภาคพลาสติกไว้ทำให้มันเฉื่อยและไม่เป็นอันตราย เหมือนกับการสร้างไข่มุกของหอยนางรมนั่นแหละครับ เมื่อมีเม็ดทรายซึ่งเป็นสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในตัวมัน มันก็จะสร้างชั้นแคลเซียมคาร์บอเนตขึ้นมาเคลือบจนกลายเป็นไข่มุกที่สวยงามและไม่ระคายเคือง
แต่ว่าในอนาคตเราอาจจะมีไข่มุกพลาสติก เก็บสะสมอยู่ในเซลล์ของเรา ฟังดูเหนือจริงมากๆ แต่มันก็เป็นนกลไกการป้องกันตัวที่ฉลาดมากเลยนะคะ
ใช่ครับ มันคือการเปลี่ยนขยะให้กลายเป็นเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งเซลล์ไปเลย แต่ปัญหาใหญ่ที่สุดของทฤษฎีการปรับตัวทั้งหมดนี้ก็คือเวลา ครับวิวัฒนาการตามธรรมชาติเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นช้ามากๆ ต้องใช้เวลาเป็นหมื่นเป็นแสนปีในการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ แต่การปนเปื้อนของพลาสติกมันเกิดขึ้นเร็วมาก แค่ในช่วง เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมานี่เอง มันเหมือนเราวิ่งแข่งมาราธอน สี่สิบสอง กิโลเมตร แต่เราเพิ่งจะวิ่งไปได้แค่ สิบ เมตร คำถามคือเราจะปรับตัวได้ทันเวลาก่อนที่ผลกระทบด้านลบจะทำลายเราไปซะก่อนหรือเปล่า
เป็นการแข่งขันกับเวลาที่เราสร้างขึ้นมาเองจริง ๆ ค่ะ พอฟังทั้งหมดนี้เรารู้สึกเหมือนเรากำลังยืนอยู่บนทางแยกที่สำคัญมาก ๆ ของประวัติศาสตร์เผ่าพันธุ์มนุษย์เลยนะคะ
ใช่เลยครับ เราอยู่ในยุคที่น่าทึ่งและน่าหวาดหวั่น เราได้สร้างวัสดุที่มหัศจรรย์ที่นิยามอารยธรรมของเราขึ้นมา แล้วตอนนี้วัสดุนั้นก็กำลังจะหวนกลับมานิยามชีววิทยาของเราจากข้างใน มันไม่ใช่แค่ปัญหาสิ่งแวดล้อมภายนอกอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือคำถามถึงแก่นแท้ว่ามนุษย์ในอนาคตจะเป็นยังไง
มันทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ไว้ในใจเต็มไปหมดเลยค่ะ ฟังจบแล้วคงมองขวดน้ำพลาสติก หรือแม้แต่เสื้อผ้าของตัวเองไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว มันทำให้ต้องกลับมาคิดว่า สุดท้ายแล้วทางออกของเรื่องนี้คืออะไร
ซึ่งมันก็พาเรากลับมาสู่ทางเลือกที่ยากลำบากครับ ระหว่างการพยายามทำในสิ่งที่อาจจะเป็นไปไม่ได้แล้วก็คือ การย้อนกลับไปสู่โลกที่ปลอดพลาสติกอย่างสมบูรณ์แบบ กับการยอมรับความจริงที่ว่ามันอยู่กับเราแล้ว และหวังว่าร่างกายของเราจะฉลาดพอที่จะปรับตัวเพื่อเอาชีวิตรอดได้ในที่สุด
อยากชวนคุณผู้ฟังมาคุยกันในคอมเมนต์หน่อยค่ะว่ารู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ ถ้าเลือกได้คุณจะเลือกทางไหน แล้วคุณคิดว่ามนุษย์พลาสติก หรือ Homo Plasticus ในจินตนาการของคุณ จะมีหน้าตาหรือความสามารถแบบไหน มันเป็นภาพที่น่ากลัว หรือเป็นภาพที่น่าตื่นเต้นสำหรับคุณค่ะ
ขอบคุณที่ฟังจนจบ หวังว่าคุณจะได้คำถามใหม่กลับไป ถ้าคุณมีคำถามค้างคาหรืออยากเล่าให้เราฟังว่าคุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ แวะมาคุยกันในช่องคอมเมนต์ได้เลยครับ และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ กดไลค์ กดติดตาม หรือแชร์ให้คนที่คุณคิดว่าน่าจะชอบมันเหมือนกัน เพราะบางทีแค่เศษเสี้ยวของความคิด ก็อาจเปลี่ยนมุมมองทั้งจักรวาลได้
แล้วพบกันใหม่กับเรื่องราวอีก ศูนย์จุดหนึ่ง ที่อาจเติมบางอย่างในใจคุณโดยไม่รู้ตัว สวัสดีค่ะ
สวัสดี